ภาพถ่ายสวยๆที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านเพจ Facebook หนองคาย นิวส์ ดอท คอม ทั้งแหล่งท่องเที่ยวศิลปะประเพณีวัฒนธรรม สาระข้อมูลข่าวสาร และวิถีชีวิตของชาวหนองคาย
เราก็เลยมาวันหลังเสาร์อาทิตย์เราก็มากับครอบครัว
โดยนายทรงพลพันธเดช เจ้าของแฟนเพจ Facebook ที่มีผู้ติดตามกว่าเก้าหมื่นคน
เที่ยวมาอะไรแล้วก็มางานของพี่เนี่ย อาชีพคือต้องไปตรวจสหกรณ์อำเภอหลวงพ่อพระไสย
ชื่นชอบการถ่ายภาพ
ครับจะมีสองช่วงที่คน
ตั้งใจถ่ายทอดเรื่องราวให้เห็นถึงความสวยงาม และความประทับใจของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย
และคราวนี้ประกอบกับงานปัจจุบันที่ทำอยู่อยู่ที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์หนองคายสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะฮะซึ่งต้องไปตรวจทุกสหกรณ์ในในทุกทั้งเก้าอำเภอแล้วก็มีโอกาสได้ผ่านจุดต่างๆนะครับแต่ไม่ได้แวะดังนั้นเลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเสาร์อาทิตย์เราพาลูกมาแวะมาถ่ายภาพบ้างแล้วคราวนี้เราก็เลยบางภาพเนี่ยนะครับ ลงใน Facebook ของตัวเราเองคนก็มากดไลค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากที่ไม่เคยรู้จักเราเขาตามเราเนื่องจากว่าอยากเห็นแหล่งท่องเที่ยวสวยๆแหล่งทานข้าวอร่อยๆอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้ที่ที่พักต่างๆด้วยนะครับก็เลยมีคอนเซปต์ในเพจว่าเราจะเป็นสื่อในส่วนของภาคประชาสังคมที่จะช่วยขับดันขับเคลื่อนในส่วนของให้ทุกคนที่เข้ามาในเพจนี้ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่พักแหล่งรับประทานอาหารอร่อยๆรวมทั้งประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามของหนองคายด้วยจากนั้นก็เลยทำการ
ชื่อแฟนเพจ Facebook หนองคาย นิวส์ ดอท คอม News ย่อมาจาก North East West South ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกของจังหวัดหนองคาย รวบรวมทุกเรื่องราวอยู่ในเพจนี้ ในฐานะสื่อภาคประชาสังคม ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น
มั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคนเข้ามาหาผมเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะมาจากคำว่า unseen ไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน นะครับแหล่งท่องเที่ยวสมมติว่าผาตากเสื้อเขาทราบว่ามีสกายวอล์กมีวัดมีเจดีย์แบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งหน้าฝนมีหมอก ผมก็จะไปถ่ายสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาให้ดูก่อนนะครับอย่างนี้เป็นต้นหน้าหนาวสมัยนั้นยังไม่มีใครทราบว่าจริงๆแล้วที่วัดผาตากเสื้อนี่สามารถชมทะเลหมอกได้ครับก็เป็นอะไรที่ unseen ทุกคนก็เกิดว้าวในใจ พอว้าวในใจปุ๊บเขาก็จะชวนเพื่อนเขาเข้ามาชมที่เพจเรา ชวนเพื่อนเขาญาติเขาญาติที่อยู่ต่างจังหวัดที่มาเที่ยวหนองคายเนี่ยไปเที่ยวณสถานที่นั้นๆซึ่งผมมั่นใจว่าระหว่างที่ไปเนี่ยเขาต้องผ่าน แหล่งต่างๆเช่นร้านอาหารก็ดีแหล่งขายสิ่งท้องถิ่นก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องจักสานหรือว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆก็จะเกิดรายได้ต่างๆขึ้นมาในท้องถิ่นของเราด้วยครับ
หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย ปัจจุบันด้านเศรษฐกิจของจังหวัดหนองคายก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากรถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้วเสร็จ ภาคธุรกิจกลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้น มีนักลงทุนเข้ามาในประเทศเพิ่มมากขึ้น ด้านการค้าการท่องเที่ยวกับกลุ่มประเทศอาเซียน มีการวางแผนเชื่อมโยงกัน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมากขึ้น เป็นประตูสู่ประเทศไทย
น้องมิ้นนี่เขาเขาเขาเป็นคนที่เก่งเขาเป็นคนที่ถ่ายภาพสวยนะฮะเราก็พยายามชี้เป้าเพื่อทำท่องเที่ยวชุมชน ให้เขาไปเก็บภาพตามจุดต่างๆนะฮะก็ภาพมันก็ดีมากครับ แล้วก็ feedback กลับมาการแชร์นี่เป็นร้อยเป็นพันนะฮะคนติดตามเยอะ แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญนะฮะในการที่จะชี้ชวนให้ คนจาก ที่อื่นเข้ามาเที่ยวที่เมืองหนองคายครับ
จากกระแสการท่องเที่ยวที่กลับมาคึกคักอีกครั้ง โดย Influencer หรือบุคคลที่มีอิทธิพลทางความคิด มีผู้ติดตามจำนวนมากในสื่อออนไลน์ สามารถถ่ายทอดเรื่องราวความโดดเด่นน่าสนใจ และดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสกับสถานที่นั้นๆ ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ เป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวชุมชน สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนปกรณ์จีนันทุยาถ่ายภาพ ภาวิตาศรีบุญสม ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดหนองคาย